ในทุกเช้าที่ตื่นลืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ก้อยอยู่ที่นี่เลย บ้านสีเวียง Heritage House นะคะ เป็นที่จัดงานแต่งงานที่พี่ก้อยชอบมากๆ อีกที่หนึ่งนะคะ อยู่สีลมเลยค่ะ ก็เป็นบ้านเก่าใจกลางเมืองนะคะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่าย ๆ ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก้อยมาดูแลงานแต่งงานให้กับคุณเกตแล้วก็คุณกนกนะคะ เป็นพิธีหมั้นช่วงเช้าแล้วก็ทานเลี้ยงช่วงกลางวันค่ะ เป็นงานไซส์เล็กๆค่ะ แขกไม่เกิน 50 คนนะคะ เหมือนเราได้จัดงานในบ้าน welcome ทุกคนด้วยความอบอุ่นเลยค่ะ เรามาดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน เชิญมาเลยค่ะ
รู้สึก ได้ถึงคำว่าใช่ ตั้งแต่นาทีที่เริ่มผูกพันโอ้ เป็นความลงตัวของหัวใจ คนเดียวที่ใจฉันเฝ้ารอ เธอฉันพอดีและเธอดีพอยังมากมาย เรานั้นต่างเป็นท่วงทำนอง ผสมคำร้องที่เพราะกว่าเพลงไหน เหมือนกันได้กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้หัวใจเดียวกัน Harmonize ตั้งแต่เธอเข้ามา ทุกสิ่งก็ดูเปลี่ยนไป ฉันนั้นรู้สึก ได้ถึงคำว่าใช่ ตั้งแต่นาทีที่เริ่มผูกพันโอ้ เป็นความลงตัวของหัวใจ คนเดียวที่ใจฉันเฝ้ารอ เธอฉันพอดีและเธอดีพอยังมากมาย เรานั้นต่างเป็นท่วงทำนอง ผสมคำร้องที่เพราะกว่าเพลงไหน เหมือนกันได้กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้หัวใจเดียวกัน เหมือนกันได้ กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้ หัวใจเดียวกัน